สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้พา นี่เลยตัดแต่งกิ่ง มะขามยักษ์ มีงานให้ทำทุกวันนะพวกเรานะ คนที่ปลูกผักสวนครัวเนี่ย ปลูกผักทำเกษตรมีงานให้ทำทุกวัน เหนื่อยดี เนี่ยตัดออกแล้วตัดแต่ง มะเฟืองหวาน เขาอายุนานแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแตกจะงอกออกมา อีกหรือเปล่า รอลุ้นไป อยู่ในกระถางก็อยู่ได้ไม่นานอยู่แล้วพวกต้นไม้อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็เอาทำปุ๋ยหมัก ใบมะขามเนี่ยพวกใบเล็กๆเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยทำปุ๋ยดีมากเลยนะ เขาย่อยสลายเร็วด้วย พวกใบเล็กๆอ่ะ เอาไปทำปุ๋ยหมักให้หมดพวกเนี้ย นี่อ่อมแซบ อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสี หรือบุษบาริมทาง ปลูกแล้วก็กินอร่อยมากเลยเนี่ย เอามากินแทนตำลึงหวานได้ไอ้แทนตำลึงเถาได้เลย ต้มจืดอร่อย กินสดกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้ดีมาก พาดูนี่ไปด้วยเลยมะนงมะนาวอุ้ยเดี๋ยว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 เลาะตรงนี้ฟิงฟิงช่วยแม่ขนไปหน่อยเดี๋ยวฟิง อืม สวัสดีจ้าพี่พี่หนุ่ยสวัสดีไงแต่เราอยู่ข้างบ้าน <laughs> เออพอดีเราอัดคลิป ตะโกนตะโกน คุยกัน นี่หนานเฉาเว่ยตัดกิ่งมาทิ่ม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 ก็ติดได้ไหม เนี่ยมองเนี่ยเอาไว้ปลูกไล่แมลง เนี่ยเด็ดใบเด็ดยอดไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปไม้อย่างแซ่บ พวกอังกาบหนูเหมือนกันเด็ดยอดไปกิน พืชผักขมๆ เป็นยา กินวันละใบวันละยอดนี่แหละ สลับกันไป ลดน้ำตาลได้ดีมากเลย กินวันละยอดเนี่ยวันละยอดอย่างเงี้ยเนี่ย เด็ดไปกินวันละยอด เนี่ยอย่างเงี้ย กินไปเลย ต้องคนกินเป็นแล้วก็คนกินผักขมๆเป็นนะ เพราะขมมากใครกินสะเดาได้ก็กินเนี่ยหนานโชยได้ อืม ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้ง นี่ก็หนานเฉาเว่ยนะ ปลูกไว้ทิ่มไว้เยอะๆเอาไว้ไล่แมลงได้ดี ไล่แมลงบีขาวอ่ะ เดี๋ยวดูซะก่อนได้ยินเสียงป้องแป้งว่าทำอะไรจ๊ะ
ทอดกล้วยแขกค่ะ
เอ่อทอดกล้วยแขกส่งเดชแล้วนะคะ <laughs> ได้ยินไหมคะ เตรียมทอดกล้วยแขกส่งเดชได้ไหม
ทอดได้ ลูกชอบกินเหลือเกิน
เออลูกชอบกินเลยทอดให้ลูกกินใหญ่เลย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
กล้วยหมดแล้ว
เออมองเห็น
พักไว้ก่อน
อืมพักไว้ก่อนกล้วยหมด เอามาแล้วอ้วนอ้วนมาช่วยแม่หน่อยเลย ช่วยหน่อย เร็ว ช่วยช่วยยกยกไปหมก ดูมะนาวแป้นดกพิเศษของเราซะก่อน มียอดมียอดงงยอดหงิกอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเด็ดออกให้แตกใหม่เห็นไหม เห็นป่ะ เนี่ยถ้าใบหงิกเด็ดออกให้แตกใหม่ พวก เพลี้ยพวกหนอน โรคแคนเกอร์ส่วนมากนะโรคประจำตัวของเขา เป็นโรคประจำตัว ของตระกูลส้มพวกแคนเกอร์นะ นี่ รากงอกยัง เบิ้ง งอกยัง งอกเลยนี่บ่า งอกละ เดี๋ยวตามไปสองกิ่งนะกิ่งนะ อืม อึ๊บ มองไม่ถนัด ใบบังหมดแล้ว มะนาวแป้นดกพิเศษ ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ ไม่มี ช่องไม่มีร่องไม่มีรอยให้รากลงพื้นด้วยนะ อึ๊บนี่น้ำหมักจากเศษอาหารตักไปใช้บ้างแล้วอันนี้เป็นกรดมากเลย เนี่ยเป็นกรดมากเลยฆ่าหญ้าได้ด้วย หญ้าตายเลยอ่ะ เนี่ยไปหยอดหญ้าตายเลยเนี่ยเพราะเขาเป็นกรด เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ก็ต้องผสมน้ำ ผสมน้ำให้เจือจาง มีหมองนี้เออเดี๋ยวก่อนนี่ มีเปลือกกล้วย เอาเปลือกกล้วยมาก่อน เห็นป่ะ แม่ทำกล้วยแขกให้เรากิน นี่เราก็จะเอาเปลือกกล้วยมา เทใส่อย่างเงี้ย เทใส่เลย เนี่ยเอาเปลือกกล้วยมาหมักไว้อย่างเงี้ยนะ ต้นไม้งามงาม เนี่ยในนี้มันจะมีพวกน้ำหมักต่างๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มี ข้าวสารก็มีใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไป คนคนคน และนี่เลย นี่ น้ำหมักจากเศษอาหาร ใส่เข้าไปอีก โอ้โหเพิ่มพลัง เนี่ยใส่แค่นี้พอ แต่เราเพิ่งจะใส่ไปนะ เราเพิ่งจะบำรุงเข้าไป สามวันครั้งเจ็ดวันครั้งแล้วแต่ ใครสะดวกก็ บำรุงไป แต่เจ็ดวันครั้งโอ้พอดีโอเคโอ้ยนี่แตกไหมไหมไหม ดูไหมแตกสวยงามไหม ที่เราตัดแต่งกิ่งไปใช่ไหม เนี่ยแป้นดอกพิเศษ ที่ตัดจนกร้นเลยถ้าใครตามคลิปดีๆ เราตัดกิ่งจนกร้นหมดเลย ให้เขาแตกใหม่ เดี๋ยวจะเลี้ยง เลี้ยงกิ่งนี้ให้ เยอะๆหน่อย คือน้ำหนักเขาจะได้แบบกระกระจายน้ำหนักให้มัน balance กันไง เพราะกิ่งนี้เขาใหญ่ เดี๋ยวเขาจะทำให้ต้นเอียงเนี่ยเอียง ทำให้มันสมดุลกัน บางทีปลูกพืชผักต่างๆต้นไม้ต้องพยายามตัดกิ่ง แต่งกิ่งใบให้มันสมดุลกัน อุ้ยเดี๋ยวต้องตัดออกเนี่ยเพลี้ยเพลี้ย เห็นป่ะปลูกผักแบบปลอดสาร ใบหงิกใบงอเนี่ย ต้องตัดเดี๋ยวต้องตัดออก โอ้ย เดี๋ยวกัน อันนี้เป็นกิ่งกิ่งปักชำนะปักชำแบบควบแน่นนะที่กิ่งเล็กๆอ่ะตอนนี้เริ่มโตแล้ว กิ่งเริ่มใหญ่แล้ว ตอนปักลงดินกิ่งเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้เริ่มโตแล้ว ปักชำแบบควบแน่น นี่เป็นกิ่งตอนที่เราตอนเอง เราก็ตัดแต่งออกไปเหมือนกัน อืม ทยอยอุ้ยนี่งามอุ้ย ขอดูหน่อย จำได้เปล่าวันนั้นที่เรา ดูนก ยังไม่คลอดลูกเลย ฮะ ยังไม่ออกเลยอ่ะ หรือจะฝ่อไปแล้วเห็นฟักนานแล้ว ฟักไข่ นกทำรัง นี่ เนี่ยแตกกิ่งแตกใบออกมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย รอติดลูกอย่างเดียว นี่ถังน้ำหมักทำไว้ คนที่ปลูก ผักแบบปลอดสาร ต้องทำปุ๋ยหมักไว้ เยอะๆ หมัก อึ๊บนี่ คน ได้ยินเสียงป้าป้าแล้วอ่ะ ป้าป้ามาแซว อันนี้น้ำหมักจากเศษอาหาร ต้องทำไว้ ใหญ่ๆเพราะเราต้องใช้เยอะ ปลูกผักรอบบ้าน ถ้าไม่ทำใช้ก็ เปลืองปุ๋ยคอก ใช่ป่ะ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็ทำเข้าไป ถังเบลอ ถังเบลอบร่า ถังใหญ่ๆเลย ร้อยห้าสิบลิตรสองร้อยลิตร พลูแม่พลูแม่ ทิ้งมา ไหนๆก็จะตัดแต่งกิ่งแล้ว นะอ้วนนะพาดูซะเลย ใช่ไหม ใช่ป่ะอ้วน ใช่ป่ะจ๊ะ สวัสดีงับก่อน สวัสดีงับ <laughs> นี่ น้ำหมองน้ำหมักต่างๆทำไว้รอบบ้าน จะได้ไม่ต้องเดินไกล อันนี้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ใส่น้ำหมักขี้วัวลงไปก็ได้ใส่น้ำหมักเปลือกทุเรียนลงไปก็ได้ เนี่ยได้หมดนะผสมกันอย่างละนิดละอย่างละหน่อยเห็นไหม นี่ สุดยอดมากเลยโพแทสเซียมสูงนะเนี่ย น้ำหมักเปลือกทุเรียนเราเนี่ย เนี่ยโพแทสเซียมสูงต้นไม้ชอบมากเลย ใครจะทำก็เนี่ยเปลือกทุเรียนสามกิโลน้ำตาลทรายหนึ่งกิโล ถ้าหกกิโลก็น้ำตาลทรายแดงสองกิโลหมักเติมน้ำเข้าไปแล้วก็คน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 หมักไว้หนึ่งเดือน แต่ของเรานี่ สารพัดที่ใส่ <laughs> มีทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ ช่วยย่อย เติมพลังเข้าไป นี่อย่างเงี้ยตักมา ใส่อย่างงี้ คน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 แล้วก็รด นี่ ทำไปเลย น้ำหมักต่างๆน้ำหมักจากผลไม้ อันนี้ปุ๋ยคอกละลายแล้ว น้ำหมักปุ๋ยคอกก็ไม่เห็นยากเลยก็เทน้ำลงไปให้เต็ม ก็เทปุ๋ยคอกทั้งกระสอบเลยลงไปเต็มหมักไว้เลย ส่วนมากเราจะหมักนานนะหนึ่งเดือน ไนโตรเจนสูงนะนี่โพแทสเซียมใช่ไหมเนี่ยโพแทสเซียมนี่ไนโตรเจนเห็นไหม ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่แคลเซียมโอ้ย ต้นไม้นี่ต้องการอยู่แล้ว สวยงาม ปลูกเข้าไปพวกเราปลูกอย่าหยุดนะ จะมีโรคระบาดกี่รอบก็ยังไม่อดตายเท่าไหร่ นะ ปลูกทุกอย่างที่มันกินได้เข้าใจป่ะที่มันกินได้เนี่ยกินได้เนี่ยกินได้ทุกอย่างกินได้เนี่ยปลูกเข้าไป ทำไมเราไม่ปลูกอย่างอื่นที่ไม่กินได้มันเปลืองพื้นที่ บ้านเราไม่ค่อยมีที่มากต้องปลูกแต่ของกินได้ทั้งนั้น เนี่ยพืชมงคล <laughs> ย้ำว่าพืชมงคล คำว่าพืชมงคลของเราคือกินได้ ถ้า กินไม่ได้คือไม้ประดับ <laughs> เราจะเรียกไม้ประดับเราไม่เรียกพืชมงคล เนี่ยเป็นมงคลแก่ชีวิต กินแล้วก็อิ่ม ปลูกแล้ว ชื่นใจมีความสุข นะ กินแล้วอิ่มท้อง ไม้ประดับก็อิ่มใจ เวลาหิวขึ้นมากินไม่ได้ <laughs> เอ๊ะเวลาหิวขึ้นมากินได้กินไม่ได้ แต่ปลูกแล้วอุ้ยมีความสุข ปลูกต้นไม้ทุกชนิดมีความสุขทั้งนั้นน่ะ แต่ปลูกที่มันกินได้แล้วมันอิ่มท้องอ่ะอิ่มใจด้วยนะปลูกแบบที่กินได้เนี่ยเห็นมันงอกเห็นมันอะไรก็จะแบบ รู้สึกมีความสุข ไปละเดี๋ยวขนก่อนขนก่อน ทำงานงานเยอะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ทำช่องเหมือนเดิมนะ ทำไปเรื่อยๆ ทำในสิ่งที่เราชอบที่เรารักนี่แหละ ทำแล้วมีความสุข แล้วคนทำช่อง YouTube เหมือนคนประสาทไม่ดีอ่ะ <laughs> พูดอยู่คนเดียว <laughs> มันพูดอยู่คนเดียว แค่นี้นะ